ข่าวด่วนล่าสุดนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติมาตรการเยียวยารอบใหม่ในชุดแรกออกมาแล้วนะครับซึ่งคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้สรุปมาตรการคร่าวๆในเบื้องต้นที่จะให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะครับโครงการแรกเลยก็คือเงินเยียวยาเราชนะนะครับก็จะให้เพิ่มอีกคนละ สองพัน บาทนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองงวดนะครับงวดที่หนึ่ง หนึ่งพัน และงวดที่สอง หนึ่งพัน นะครับรวมเป็นคนละ สองพัน บาทนะครับแล้วว่าจะโอนให้เมื่อไหร่นะครับยังไม่มีการแจ้งแต่เชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็จะได้ต่อเนื่องจากเงินเราชนะเดิมนะครับเราชนะเนี่ยเราได้คนละ เจ็ดพัน อยู่แล้วนะครับก็จะได้เพิ่มอีกคนละ สองพัน รวมเป็น เก้าพัน บาทแล้วก็มีเวลาใช้เงินไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นี้ โครงการที่สองที่จะได้เพิ่มนะครับก็คือเงินเยียวยาม สามสิบสาม เรารักกันสำหรับพี่น้องผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับม สามสิบสาม เรารักกันเนี่ยเดิมได้คนละ สี่พัน ก็จะได้เพิ่มอีก สองพัน บาทรวมเป็น หกพัน บาทนะครับก็โอนให้น่าจะเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีเวลาใช้เงินไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นี้ อันนี้เป็นสองโครงการเรียกว่าเร่งด่วนเลยนะครับที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเงินจะโอนเติมเข้ามาในแอปเป๋าตังของท่านโดยอัตโนมัตินะครับส่วนจะโอนวันไหนเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามีรายชื่อมีระบบการโอนเงินมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็ทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ส่วนในระยะต่อไปนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับซึ่งความพิเศษของคนละครึ่งเฟสสามก็คือจะให้เงินช่วยเหลือในการซื้อสินค้าคนละไม่เกิน สามพัน บาทนะครับคือคนละครึ่งเอ่อเฟสหนึ่งกับเฟสสองเนี่ยได้คนละ สามพันห้าร้อย นะครับคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยก็น่าจะเริ่มกรกฎาคมหกสี่นี้แล้วก็มีเวลาใช้สิทธิ์ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมหกสี่ก็จะได้สูงสุดคนละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณสิบห้าล้านคน ส่วนเฟสสามนี้เนี่ยเห็นว่าเตรียมไว้ว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคนนะครับส่วน สิบห้า ล้านคนที่ ได้สิทธิ์ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วเนี่ย ต้องลงทะเบียนใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่า คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วว่ามีการรับในการลงทะเบียนเพิ่มอีก สิบหก ล้านคนรวมเป็น สามสิบเอ็ด ล้านคนตรงนี้ยังไม่มีการชี้แจงรายละเอียดออกมานะครับก็คงต้องรอในเร็วๆนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวจะคงจะมีการชี้แจงเพราะว่าคนละครึ่งเฟสสามนะครับก็น่าจะเริ่มก็คือกรกฎาคมหกสี่ก็ยังมีเวลาในการเตรียมตัวลงทะเบียนคือตอนนี้เนี่ยเฉพาะหน้าคือช่วยเติมเงินในเรื่องของเราชนะแล้วก็มสามสิบสามเรารักกันในช่วงนี้ไปก่อนนะครับส่วนคนละครึ่งเฟสสามเตรียมไว้กรกฎาคมเริ่มต้น เช่นเดียวกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับเงินเติมเงินเข้ามาในบัตรเพิ่มอีกเดือนละสองร้อยบาท นะครับซึ่งตามแผนเนี่ยก็จะเริ่มเติมให้ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับกรกฎาสองร้อยนะครับอ่าสิงหาสองร้อยกันยาสองร้อยตุลาสองร้อยพฤศจิกาสองร้อยและธันวาคมสองร้อยนะครับก็ได้หกเดือนนะครับได้เติมเงินอีกเดือนละสองร้อยบาทใช้ในการจับจ่ายซื้อของจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนการลงทะเบียนใหม่นั้นตอนนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะครับตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ย ทางภาครัฐนะครับก็จะมีโครงการในเรื่องของการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและอยู่ในกลุ่มเปราะบางที่อาจจะลำบากมากกว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้สนับสนุนค่าครองชีพนะครับเดือนละสองร้อยบาทเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับก็คือตั้งแต่ กรกฎาคมถึงธันวาคมหกสี่ตรงตรงนี้ยังไม่มีการระบุรายละเอียดนะครับว่าจะให้เงินกับใครบ้างและวิธีการให้เงินจะเป็นแบบไหนจะต้องลงทะเบียนหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะติดตามรายละเอียดและไล่เลียงให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นโครงการใหม่น่าสนใจนะครับชื่อว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุน e-voucher e-voucher ก็คือเหมือนคูปองที่ผ่านมาทางมือถือเราเนี่ยให้กับประชาชนใช้ในการซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันนะครับแล้วก็จะได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเอ่อเงินเยียวยาพิเศษนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะได้สิทธิ์เมื่อประชาชนใช้จ่ายกับร้านค้าดังกล่าวนะครับก็คือร้านค้าที่จดทะเบียนไว้นะครับก็จะได้รับ e-voucher จากรัฐบาลนะครับแล้วโครงการนี้เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะเริ่มในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมหกสี่เช่นเดียวกัน สรุปเบื้องต้นก็คือวันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการอนุมัติเงินเยียวยามาเรียกว่า หลายรูปแบบหลายกลุ่ม ที่ได้ตอนนี้ ในระยะเร่งด่วนนี้เลยก็คือเงินเยียวยาเราชนะ ได้เพิ่มอีกคนละ สองพัน บาท เงินเยียวยามสามสิบสามเราละกันได้เพิ่มอีกคนละ สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวจะโอนให้ในแอปเป๋าตังเร็วๆนี้ ส่วนระยะต่อไปก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมหกสี่ ก็จะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับให้สูงสุดคนละ สามพัน บาทนะครับได้สิทธิ์สามสิบเอ็ดล้านคน รวมถึงการเติมเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอีกเดือนละสองร้อยบาทตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมหกสี่ แล้วก็มี โครงการนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้นี่แหละก็จะสนับสนุนเป็นเงินช่วยเหลือในการซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มนะครับส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดถึงคุณสมบัติว่าใครจะได้รับสิทธิ์นะครับและจะต้องลงทะเบียนอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงแต่ละโครงการนะครับให้ท่านได้รับชมอย่างละเอียดอย่างชัดเจนต่อไปนะครับซึ่งในเบื้องต้นณวันนี้นะครับห้าพฤษภาคมหกสี่คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติเงินเยียวยามาตรการชุดแรกมาแล้วนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆมาตรการควบคู่กันไปก็คงต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ครับ